ได้ชนทั้งหลายได้พากันสมาทานพระกรรมฐานแล้วตอนนี้ไปโปรดฟังคำแนะนำในการปฏิบัติพระกรรมฐานสำหรับคำแนะนำในการปฏิบัติพระกรรมฐานนี้จะขอนำอบุคคลตัวอย่างมาเล่าสู่ท่านฟังเพื่อปเป็นแนวทางปฏิบัติ เพราะว่าแนวการสอนในการเจริญพระกรรมาฐานได้สอนมาครบแล้วแม้ก็ครบหลายรอบหวังว่าบรรดาท่านนักศึกษาเพื่อปฏิบัติทั้งหลายคงจะจำได้ดีแล้วก็ทำได้ด้วยฉะนั้นจริงจะไม่ย้อนลอยถอยหลังมาพูดกันบ่อยๆเพราะมันหลายรอบเต็มที ตอนนี้ไปก็จะนำมาเรื่องบุคคลตัวอย่างคือพระกุณดะกุณตดตกะพระละกุณฑกะพัติยะเทระชื <c oughs> <c oughs> ่อว่าพระละกุณฑกะพัติยะเทระเรื่องของท่านชื่ออย่างนี้จะไม่ดีว่าคันห้ามมันไม่ดี <c oughs> เวลาจะพูดกันมามันก็ขัดคอไอ้คอมันขัดตือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของขันห้าถ้าเราไปสนใจกับมันเกินไปมันก็จะเป็นทุกข์ก็ไม่ควรจะสนใจมันมันจะดีก็เชิญดีมันจะเลวก็เชิญเลวมันอยากจะพังก็เชิญมันพังไม่เนี้แปลกอะไร ขันห้าเป็นปอันตรายสําหรับคนที่เมาในขันถ้าเราไม่เมาในขันห้าที่อย่างเดียวความสุขใจมันก็เกิดในเมื่อเรามีชีวิตอยู่ยาใสาขันห้าอยู่แล้วเราก็ต้องเลี้ยงขันห้าเมื่อเราเลี้ยงขันห้าเราก็ต้องทําขันห้าให้เป็นประโยชน์ ประโยชน์ที่เราจะพึงได้จากขันห้าก็คือเอาขันห้าเป็นครูว่าขันห้าทั้งหมดมันเป็นอนิจจังหาความเที่ยงไม่ได้ <c oughs> แล้วขันห้าทุกอย่างมันก็เป็นทุกขงังถ้าเราไปเกาะมันเข้ามันก็เป็นความทุกข์ <c oughs> ในที่สุดขันห้ามันก็เป็นอนัตตาคือมีการสลายตัวไปในที่สุด ยังเวลานี้ที่จะพูดนี่มันก็คันคอขึ้นมามันก็อยากจะไอเวลาที่จะไอก็ห้ามมันไม่ได้เมื่อ <c oughs> มันอยากจะไอก็ให้มันไอไปไอไม่พอมันอยากจะตายก็ให้มันตายไปไม่เงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวอะไรคันห้าเป็นภัยคันห้าเป็นทุกข์ ไม่มีใครจะมีความสุขได้ด้วยอำนาจของขันห้ามันจะไอขึ้นมา <c oughs> มันจะคันคอขึ้นมาจะว่าอะไรกับมันถึงแม้ว่าเวลาที่มันจะตายเราก็ไม่สามารถจะห้ามปราบมันได้ <c oughs> <c oughs> เป็นอันว่าขันห้าเป็นภัยสำหรับเรา ในเมื่อคันห้ามันเป็นภัยทำไมเราจึงได้มีคันห้าที่เรามีคันห้าก็เพราะอาศัยความโง่เป็นปัจจัยโ <c oughs> ง่หลงอยู่ในอำนาาของความรักโง่หลงอยู่ในอำนาาของความความโลกหลงอยู่แนอำนาจของความโกรธหลงว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเราเป็นของเรา นี่เราจึงได้มีขันห้าเมื่อเรามีขันห้าเรารู้ว่าขันห้ามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ถ้าเรายังเกาะขันห้าอยู่มันก็ไม่มีความสุขจะได้ขันห้ามันอยากจะพังก็เชิญพังมันจะเป็นอะไรก็เชิญเป็นมันจะเป็นของมันมันจะพังของมันก็ช่างมัน เมื่อมันพังเมื่อไรเรากับมันถือว่าอย่ากันเพียงนั้นความผูกพันสำหรับคนห้จะไม่มีสำหรับเราจิตคิดอย่างนี้มันเป็นสุขแปลว่าในระดับแรกเราอาจจะคิดแต่เพียงสัญญาจำเขาว่ามาอย่างนี้เมื่อฉันใช้สัญญาทีทีปรากฏขึ้นปัญญามันก็เกิด ปัญญาถ้าเกิดขึ้นมาเมื่อไรความสุขใจมีเมื่อน,นั้นปัญญาตัวนี้ได้แก่ปัญญาเห็นขันห้าตามสภาวะความเป็นจริงว่าขันห้ามีสภาพไม่เที่ยงถ้าเรายึดยดเรายึดขันห้าใจเรามันเป็นทุกข์ขันห้ามีสภาพเป็นตตาคือสลายตนไปในที่สุด ไม่มีขันห้าใดที่มีความสุขอย่างแท้จริงฉะนั้นขอมรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพระโยคาวจรทั้งปวงจงวางภาระคือขันห้าเสียแล้วท่านจะเป็นสุขนี่จะพูดเรื่องพระละก,กุนดกะพระลกุณดกะพัทธิยเทระ ก็พอดีคันห้ามันดันขึ้นมายุ่งก็เลยพูดกับมันก่อนต่อไปนี้ก็ขอ,อนำม,มาเรื่องราวพระองค์สมเด็จพระชินวร์ที่ทรงตรัสเพื่อเป็นประโยชน์แกบ่บรรดาท่านพุทธบริษัทมาเล่าสู่กันฟังฟังแล้วจะจำหรือไม่จำก็ตามใจจำได้แล้วจะปฏิบัติตามหรือไม่ปฏิบัติตามก็ตามใจ ใครอยากทุกข์ก็เกาะขันห้าต่อไปใครไม่อยากทุกข์ก็ละขันห้าสิก็แล้วกันมันก็หมดเรื่องเป็นอันว่าเนความตามพระบาลีมีอยู่ว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ในพระเชตวันมหาวิหารพระองค์ทรงปรารภ รละลกุณดกะพัติยะเทระตรัสพระธรรมเทศนานิวานานะ่านเตนะเทโรโหติเป็นต้น <c oughs> ความพิสมันความพิษันดานมีอยู่วา่า <c oughs> วันหนึ่งเมื่อว่าเทระนั้นไปสู่ที่บำรุงของพระศาสนาพอหลีกไปแล้ว บรรดาพิสุที่อยู่ป่าประมาณสามสิบรูปท่านใช้คำว่าประมาณในหรับฟังให้ดีเวลาใครเข้ามาถามว่าจะไปยันว่าสามสิบรูปตรงท่านใช้ศั์ว่าประมาณสาสิบรูปนี่เป็นถ้อยคำของพระอานนท์พอได้เห็นก็ถวายบังคมอง,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สมเด็จพระบรมศาสดาทอดพระเนตรเห็นอุปนิสัยแห่งความเป็นอรหันต์ขบันดาพิสุทธนันไลเหล่านั้นแล้วสมเด็จพระบทิพแก้วจึงได้ตรงทับตรัสถามปัญหาว่าพิเกยดูก่อนพิสุทธินันไลพระเทระองค์หนึ่งไปจากนี้พวกเธอเห็นไหม บรรดาพิสุตต์นั่นหลายได้กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตพระกวาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระพาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้าบรรดาผู้าขา้ <c oughs> า,ขาพระพุทธเจ้าไม่เห็นพระเจ้าขา่าสมเด็จพระบรมศาสดสาจ,จึงได้มีพระพุทธดำรัสว่าพวกเธอเห็นพระเถระนั้นใช่ไม่ใช่หรือ อันดาพิสุทธิ์ทั้งหลายก็กราบทูลว่าหินสมณเณรรูปหนึ่งท่านั้นพระเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายนั่นไม่ใช่สมณเณรนัน่นเป็นพระมาหาเทระอันดาพิสุทธิ์ทั้งหลายกราบทูลว่า เออยังเป็นเด็กเล็กนักนี่พระพุทธเจ้าค่ะทำไมจะเป็นมหาเถระได้องค์สมเด็จไปจอมใจบริมาสันดาจึงแตัสว่าพิฆเวดูก่อนพิสุทธั้งหลายเราไม่เรียกเถระคำว่าเถระนี่ก็แปลว่าพระผู้ใหญ่จำให้ดีนะเถระไม่ใช่แปลวะ่าเถน ไอ้เทนนันมันมีสองเทนถ้าคำว่าเทระสระเอถอถงเขาแปลว่าะวะผู้ใหญ่ถ้าเทนะสระเอนอนเองเขาแปลว,ะว่าหวัวขโมยแปลไม่เหมือนกันจําไปด้วยฟังคําว่าเทระเทระ,ทระแล้วก็ทราบว่าพระผู้ใหญ่ท่านผู้นั้นเป็นผู้ใหญ่ องค์สมเด็จพระจอมไตรยตัดว่าพิสุทธ์ทั้งหลายเราไม่เรียกว่าเทระเพราะวความเป็นคนแก่เพราะสักงแต่ว่านั่งบนอาสนะของพระเทระเป็นอันาอาสนะคนเทระมาที่ว่านั่งข้างหน้าเขา <c oughs> ส่วนผู้ใดแทงตล,ลอดอ่า ส่วนผู้ใดแทงดนหลอดสัจจะท่านหลายแล้วตั้งอยู่ในความเป็นผู้ไม่เบียดเบียนมหาชนผู้นี้ชื่อว่าเทระเ <c oughs> มื่อพระองค์ทรงตัดดังนี้แล้วได้ตัดบาดปกคาถาว่า <c oughs> เออคอมันยุ่งจริงมันนี้นะบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นเทระเพราะเพราะมีผมงอกบนศรีรษะ มาพูดภาษาไทยดีกว่าบุคคลไม่ชื่อว่าเป็นผู้ใหญ่เพราะมีผมงอ,อกบนทิศะหรือว่าผู้มีวัยแก่รอบแล้วเราเรียกว่าแก่เปล่าเอาละสิมเมลาจำให้ดีนะส่วนผู้ใดมีสัจะธรรมะอหิงสาสัญยมะและธรรมะ ผูนั้นแหละเป็นผู้มีมนทินอันตนคลายแล้วเป็นผู้มีปัญญาเรากล่วกาวว่าเป็นเทระคือผู้ใหญ่นี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจอมไตรบริมศาสดาทรงตรัสว่าท่านผู้เป็นเทระนั้นไม่ใช่มาผู้เป็นผู้ใหญ่นั้นไม่ใช่หมายว่าคนแก่ที่มีผมงอก และมีร่างกายคลอมไปมีหนังเหี่ยวมีหนังยน่นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศสุลเรียกว่าคนแก่เปล่าเพื่อแก่แต่ว่าไม่ได้มีประโยชน์อย่างที่นั่งเทศเขาบอกว่าแก่ฟักแก่แฟงแก่แตงแก่น้ำเต่ามันไม่มีประโยชน์อะไรสู้แก่มาพร้าวไม่ได้มันยิ่งแก่มันยิ่งมัน แล้วองค์สมเด็จพระพชิตามานกล่าวว่าคนที่จะเป็นผู้ใหญ่ก็คือมีสัจจะสัจจะแปลว่าความจริงใจแต่ความจริงใจในที่นี้ไม่ใช่จริงเลวต้องจริงดีหมายความว่าอย่างพวกเราบรรดาท่านพุทธบริษัท น้อมใจเข้ามาเคารพในศาสนาขององค์สมเด็จพระชินสีบรมศา,าสนาสัมมาสัมพุทธเจ้าในปัจจุบันโ <c oughs> ดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งพิสุสมณนนีแล้วก็ทราบความมุ่งมั่นในเขตของพระพุทธศาสนาแล้วว่าศาสนาขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมีกิจที่ที่จะต้องพึงปฏิบัติอยู่สามอย่าง คือหนึ่งอธิศีลสิกขาปฏิบัติศีลให้ครบถ้วนทุกสิกขาบทไม่โมมมหมองไม่บกพร่อง 2. องอาธิจิตสิกขาต้องพยายามทำฌานสมาบัติให้ทรงตัวสอธิปัญญาสิกขาใช้พิจารณารู้เท่าทันสภาวะของขันห้า เห็นว่าคันห้ามันไม่เที่ยงถ้าเกาะคันห้าคันห้ามันก็เป็นทุกข์แล้วนาย่ีสุดคันห้าก็เป็นอนัตตาังไวก่อนเป็นอนุว่าคันห้าเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์เราไม่ยุ่งกับคันห้าขันห้ามันจะเป็นยังไงก็ช่างมัน ความเมาในขันห้าก็ชื่อเมาในกิเลสขันห้ามันดีตรงไหนตื่นขึ้นเช้าขันห้ามันก็หิวกินเข้าไปแล้วขันห้ามันอิ่มไหมขันห้ามันก็ไม่ยอมอิ่มเมื่อขันห้ามันไม่ยอมอิ่มก็ต้องกินใหม่กินเข้าไปเท่าไรขันห้ามันก็ไม่พอ เลี้ยงขันห้าด้วยสภาวะทั้งปวงต้องการเย็นเราหาความเย็นให้ต้องการร้อนเราหาความร้อนให้ต้องการาผ้าผ่อนทบสบายที่เราเพึงปรารถนาเราก็หาให้ทุกอย่างมันต้องการอะไรเราหาให้หมดแต่ว่าเจ้าขันห้ามันแสนจะทรยศ มันไม่เคยซื่อสัต์จริตทุจริตไม่มีความกตัญญูรู้คุณเราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็จะแก่เราไม่ต้องการให้มันป่วยมันก็จะป่วยเราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตายในเมื่อสภาพกันห้าเป็นแดนอกตัญญูไม่รู้คุณอย่างนี้ ทำไมในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจินสีจิงจะมัวเมาในขันห้าต่อไปความจริงเท่านี้ก็พอถ้ามีความรู้สึกเพียงเท่านี้ก็ชื่อว่าจบกิจแห่งพระพุทธศาสนา <c oughs> จบตรงไหนคือว่าจบตอนตัดกิเลสให้เป็นสมุทเฉตประหารหมด ที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตัดว่ากิจอื่นทั้งท่านไม่มีแล้วคำว่ากิจอื่นที่ต้องตัดไม่มีคือกิจอื่นที่เป็นความเศร้าหมองของจิตไม่มีสำหรับเราถ้าระวังขันห้าเสียได้นี่สัจยาตัวนี้ที่เราบวชเข้ามาในศาสนาขององค์สมเด็จพระจอมไตร ที่เราให้คำปฏิยาว่านิพานัสสะสิจกิริยายะเอตังกาสาวังหิตวาจึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าจะขอรับข้าผ้ากาสาวาพัดเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพนิพันธ์ถ้าจิตใจขมุนดาผู้ท่านทั้งหมดมีสัจจะก็ไม่ต้องเรียนอะไรพอเท่านี้พอ <c oughs> พอจริงๆไม่ต้องไปทำอะไรเรียนกันแค่สัจจะตัวเดียวก็เป็นพระรหันต์ความเป็นพระรหันต์ไม่ใช่ของยากความเป็นพระรหันต์ไม่มีอะไรลำบากเราจะเป็นพระรหันต์ไม่ต้องมีการลงทุน เพียงแค่เรามีกําลังใจเข้มแข็งทรงอยู่ในสัจจะบารมีเท่านี้ก็พอสำหรับบรรดาทา่านพุทธบริษัทที่เป็นฆรว,จจว,วาิก็ทรงสัจจะไว้ว่ากิบุญในกิริยาวัตถุทั้งสามดก,การหนึ่งทานนำใหม่บุญสำเร็จในการบริจาคทานการให้ทานเป็นปัจจัยตัดความโลภ ส่วน็ปกินรากเก้าของกินเลตอันหนึ่งที่จะดึงเราไม่ถึงพระนิพพานตัดให้มันพินาศไปด้วยกําลังทานที่เราพึงให้ขนาดใดที่ใจของเราพอใจในการให้ทานขนาดนั้นความโลภสลายตัวเราชนะสนิดก็ชนะไม่ยากสองเรามีสัจจะอยู่ว่าสีรใหม่บุญสําเร็จในการรักษาศิน ที่องค์สมเด็จพระมหาโมนินทรงแนะนำสั่งสอนเราก็ทรงศินให้บริสุทธิ์ศินห้าเป็นปัจจัยสำคัญถ้ากำลังปจัจจัยของท่านมีกำลังใหญ่คือทรงศินห้าในครบถ้วนบริบูรณ์เต็มอัตราต่อมาก็ยังมีศินแปดเข้าไปจำใจโดยไม่ต้องไปดึงมายึดมาถือเข้าไว้นั่นหมายความว่าท่านเป็นพระอนาคามี การทรงศินห้าในดีก็เป็นประสงดากับสกิทาคาทรงศินแปดเป็นปกติเป็นจริยาของพระอนาคามีละเอีกนิดหนึ่งเท่านี้คือ,อคือว่ากิเลสท,ที่เป็นอนุสัยทำลายเะได้แผลเดียวก็เป็นอรหันต์ได้แก่ภาวนาใหม่บนญส้นด,ดีการภาวนานี่ความจริงมันไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องลงแรงนั่งเฉยๆนอนเฉยๆก็เป็นพระอรหันได้ไม่มีอะไรลำบากกายลำบากใจนี่ความเป็นผู้ใหญ่ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบอกว่าต้องมีสัจจะสองธรรมะทรงไว้ซึ่งความดีความดีตามที่พระพุทธเจ้าทรงสอน ธรรมะที่เราจะต้องส่องกดถึงคืนหนึ่งไม่ติดอยู่ในสก,กายทิฐิเห็นว่าแต่ภาพร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราอารมณ์นี้ไม่มีในใจของเราเห็นว่ากสงธาตุร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเราคือจิตเข้ามาใส่กายโดยเฉพาะ นี่ธรรมะที่ต้องไปจำใจสองวิจิกิจชาเราไม่สงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรด้วยใช้ปัญญาปัญญาพิจารณาแล้วสามสีรัพตะปรามาส,สินอันใดที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสมบูระทานเรารักษาให้ครบถ้วน สี่กามชฉันทะกามกุนเป็นปัจจัยของโทษเราละได้ด้วยอำนาจสกายะทิฏฐิกขโทษกายกตานุสติและอส <c oughs> ุปกรรมฐานแล้วก็ห้าปฏิฆะได้แก่ความกระทบกระทั่งมีอารม,มียหงุดหิคโกรธอยู่เสม,มอเราก็ตัดสินได้ด้วยด้อำนาจของพรหมีหารสี่หรือกสินสี่ และรูปรายค่ารูปราคะความเมาในรูปประชานและในอะรูปประชานไม่มีสำหรับเราเห็นว่ารูปประชานและรูปประชานเป็นบันไดเพื่อจยกก้าวเข้าไปสูป่พระนิพพานเท่านั้นไม่ใช่ตัวพระนิพพานแท้มานะความถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขา,เราเ,ขาเราเสมอเขาเราเรวกว่าเขาไม่มีสำหรับเรา เห็นว่าสัตว์และบุคคลทั้งหมดเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันทำใจให้สม่ำเสมอโ <c oughs> อเตจะอารมณ์ที่จะฟุ้งซ่านคิดจะจะยับยั้งความสุขไว้แต่เพียงเท่านี้ไม่มีสำหรับเราตั้งจิตใจเฉพาะอย่างยิ่งคือพระนิพพาน อวิชาตัชันทะกราคะเต็งสองรายการคือความใจคำความพอใจเป็นเทวดาความใจความพอใจเป็นพรมและมีความพอใจเป็นมนุษย์ไม่มีสำหรับเราจิตมุ่งมั่งจะพน้นมุ่งมั่นเะพาะพระนิพพานทรงธรรมะอย่างนี้ไว้เท่านั้นทุกท่านก็เป็นพระอรหันต์ไม่เห็นมีอะไรยาก อาหิงสาความเบียดเบียนย่อมไม่มีสำหรับเราเรามีในความจิตเมตตาปราณีในพรมิหารสีอ่อย่างนี้ไม่เห็นมีอะไรหนักสัญญา,าการท่านลงตนไม่มีในเราธรรมะการข่มขีไม่มีแล้วในเราเป็นอันว่าความเลวทั้งหมดไม่ปรากฏว่ามีในจิต อย่างนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรจึงกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่นะไม่ใช่คนเป็นผู้ใหญ่ให้ผู้ใหญ่ในี่กล้ามันโตกล้ามมันมากใบไหนก็เกะกะมันมีความหนักแน่อหนาของกิเลสครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบร,รมโลกเกชษฐ์แดงพระธรรมทศนาจบ ปรากฏว่าบรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดเป็นพระอรหันต์นี่ะบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านตามที่นำเอาเรื่องนี้มากล่าวแก่ท่านทั้งหลายก็เพราะว่าถ้าเรยสอนก็นตามแบบฉบับมันก็คงไม่ไหวเมื่อยปากว่าเปล่า เพราะอะไรเราสอนกันมายาวแสนยาวกรรมฐานสี่สิบไม่รู้กี่รอบมหาปฏิปทานแนสูตรไม่รู้กี่รอบว่ากินกะรอบรอบตัวเป็นคําสอนแนะนําสอนกันมาไม่รู้กี่รอบตอนนี้เราก็เอานำอบุคุณตัวอย่างมาพูดสู่กันฟัง นี่ตต่อไปเราก็จะเห็นได้ว่าใครละเป็นคนจริงจังต่อการที่จะหวังความสุขส่วนตนคือทำจิตใจของเราให้พ้นจากความทุกข์ได้การนิดขันห้าสามเณรน้อยถึงมีอายุเพียงเจ็ดขวบที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวถามพระทั้งหลายเหล่านั้นว่าเธอเห็นพระมาหาเทระไหม <c oughs> นั่นความจริงองค์สมเด็จพระจอมไตรสอนเธอเพียงเดียวเดียวเธอก็เป็นพระอรหันต์้้วก็อย่าไปนั่งแก้ตัวนะว่าเด็กไม่มีอารมณ์มากเด็กไม่มีนิวรณ์มากความจริงนิวรณ์หรืออารมณ์ไม่มีความสําคัญความสําคัญมันอยู่ที่ความเข้มแข็งของใจ ว่าถ้าเรามีกำลังใจว่าเราจะทำอะไรแล้วเราต้องทำจริงๆถ้าสิ่งนั้นมันไม่สำเร็จผลตามที่ตนปรารถนาเรายอมตายเสียดีกว่านีร่ระบรรดาพโยคาวาจรทันหลายโดยทนนากระแสะพระสัทธรรมเทสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงตรัส สมเด็จพระทรงสวัสดิส์ทรงคัดถ้อยคําที่มีประโยชน์จบรรดาท่านนั่นหลายแต่ว่าท่านนั่นหลายเป็นผู้มีความไม่ประมาทแล้วหวังว่าธรรมะขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วที่สนไว้จะเป็นปัจจัยให้ท่านหลายมีความถูกเข้าถึงอรหัตผลเป็นอธิยะบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนาชื่อว่าจบกิจกัน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเสร็จแล้ววันนี้ก็ขออวแต่ไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อทีอน,นี้ไปอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอธิยาศัยตามอิริยาบททั้งหลายที่ท่านเห็นว่าสมควร